สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ก็มาทักทายในช่วงเย็นนะคะ งานคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอนะคะ ทรายก็จะมีทางร้าน สามารถที่นำงานที่มีคุณภาพมาให้ เอฟ ซี นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมได้ค่ะ ส่วนราคานั้นก็เท่ากับทางร้านเช่นกันนะคะ ก็พูดคุยกันได้ งานวันนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอชิ้นแรกเรียกว่าลายนางสนมนะคะ สวยมากค่ะมีเชิงบนล่างคู่นะคะ บนท้องผ้าก็จะมีลวดลายสวยจริงๆ ลายสวยแล้วก็สีสวยนะคะ เชิงบนล่างก็สวยเช่นกันนะคะ ดูเป็นงานที่มีความปราณีต ลายนางสนมเป็นเส้นยืนใส่แล้วจะทำให้เรานั้นดูดีสูงขึ้นหุ่นดีนะคะ ส่วนใหญ่ลายนางสนมจะใส่สำหรับคนที่สูงวัยนิดหนึ่ง แต่ว่าสาวๆก็ใส่ได้นะคะ มาดูในชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นลายเต่าน้อยนะคะ ไม่ใช่สีดำชิ้นนี้เป็นสีเทานะคะ สวยมากๆค่ะ งานสวยอีกแล้วสำหรับลายเต่าน้อย เป็นลายที่มัดยาก ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ดูตามรายละเอียดที่ทรายแจ้งไว้ วันนี้ราคาพิเศษเช่นกัน และก็ยังพูดคุยกันได้ด้วย ทางร้านนั้นก็อาบน้ำยา พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ลายเต่าน้อยนั้นก็เป็นงานที่มัดลายยากมีเชิงบนล่างเป็นบายสีนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร หาเสื้อใส่ได้ง่ายเช่นกันนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้สวยมากค่ะ เป็นลายร้อยดาวนะคะ อ่าท้องผ้านั้นจะเป็นสีดำนะคะ ดูโดดเด่นมากๆ สมัยก่อนทรายก็เคยขายนะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ ลายร้อยดาวนั้นสวยจริงๆนะคะ ขาวดำดูมีเสน่ห์มากๆค่ะอ่าชิ้นนี้ก็เป็นงานสามตะกอนะคะ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร มีเชิงบนล่างคู่ ใส่ง่ายใส่สบายไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาด้านบนลงล่างด้านล่างอ่าลงข้างบนนะคะ บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าทรายก็เคยขายแพงกว่านี้มาแล้วนะคะ วันนี้ก็พิเศษนะคะ เพราะว่าเงียบมาก พอขายได้ก็ปล่อยไปนะคะ ทางร้านคัดความพิเศษความงดงามมาให้ รับรองไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยเช่นกันใครที่ชอบแบบสีแบบนี้ก็จัดไปนะคะ เป็นงานสามตะกอเรียกว่าลายดารารัตน์นะคะ เป็นสีขาวออกเทาๆนะคะ ดูซับซ้อนนะคะ ใครสนใจลายแบบนี้ก็ทักทายมาได้ค่ะ ราคาไม่แพงด้วย วันนี้สายก็จะคุยรายละเอียดทุกชิ้นงานนะคะ เผื่อว่า เอฟ ซี จะสนใจ เพราะว่าช่วงนี้เงียบมากค่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เอางานที่ได้คุณภาพมาให้ เอฟ ซี นั้นได้ชมไม่ซื้อเป็นไม่เป็นไร แต่ว่าชมก็ดีใจแล้วก็อย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอดด้วย มาดูชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ สีคราม เป็นลายรวงข้าวนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร ราคาก็แจ้งไว้ในคลิปนะคะ ก็พูดคุยกันได้ แม่ค้าใจดีนะคะ แต่ละชิ้นงานไม่ต้องกังวล เพราะว่าทางร้านนั้นมีประสบการณ์สำหรับการขายผ้าใหม่ไม่มีตำหนิ แต่ถ้ามีตำหนิก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ สวยงามมากๆค่ะ มีเชิงบนล่างคู่ เชิงบนล่างคู่ก็จะเป็นบายสี ส่วนท้องผ้านั้นก็จะมีรูปรวงข้าวนะคะ ชิ้นต่อไปชิ้นนี้สีสวยนะคะ เรียกว่าลายดอกรักราชกัญญานะคะ เป็นลายใหม่ สีก็สดใสลายก็สวย รุ่นใหม่ก็ต้องเอาลายนี้นะคะ มาใหม่ สนใจทักทายมาได้ราคาก็ไม่แพงนะคะ มีเชิงบนล่างสวยนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะเป็นลายใหม่นะคะ มีตะขอเจ้า แล้วก็เป็นโคมนะคะ เป็นลายดอกรักราชกัญญานะคะ ไม่รู้จะพูดถูกหรือเปล่าก็เขาแจ้งมาว่ารายละเอียดเป็นแบบนี้นะคะ งานชิ้นใหม่ก็ลองซื้อไปก่อนคนอื่นก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นลายมาใหม่นะคะ เป็นงานสามตะกอ ขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ชิ้นสุดท้ายอุ้ยไม่ใช่ค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นงาน อ่าสามตะกอเช่นกันนะคะ ลายโฮล พื้นสีน้ำตาลแดงสวยมากๆค่ะ ดูโดดเด่น แล้วก็มีเชิงล่างที่เป็นชั้นๆ งดงาม ถ้าดูดีๆก็จะคล้ายงานห้าดาวนะคะ มีเชิงล่างงดงามมากๆค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าความยากง่ายของเนื้องานนะคะ ขนาดมาตรฐานหนึ่งคูณสองเมตร สวยงามนะคะ ชิ้นนี้รีบทักทายมาได้เลยนะคะ ลายสวยจริงๆ เฉพาะเชิงก็มีความ งดงามอลังการ งานสร้างเช่นกันนะคะ เป็นผ้าลายโฮล เป็นงานประยุกต์มาใหม่ที่ออกมาแล้วก็สวยจริงๆนะคะ สีก็สวยด้วย เป็นสีที่สายชอบเช่นกันนะคะ สีออกแดงๆก็ถูกใจนะคะ ชิ้นนี้ก็อาจจะเป็นงานชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานสามตะกอ มีหน้านางด้วย หน้านางนั้นก็เอาไว้สำหรับเรานุ่ง อ่าเขาเรียกว่านุ่งโชว์หน้านางนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นเรื่องหน้านาง หน้านางก็จะมีการมัดต่างหากก็จะมีราคาที่แพงขึ้นมานิดหนึ่ง การทอนั้นก็ต้องมีการมัดหน้านางเพื่อที่จะมาประกบกันนะคะ ลายสวยด้วย สวยโดดเด่นสีก็สวยนะคะ ราคาก็แจ้งไว้ที่ในคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะ ให้กำลังใจอ่านิดหนึ่งก็ยังดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ขายยากก็ต้องอาศัย เอฟ ซี นั่นแหละ ช่วยให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ